ภาพที่คมชัดสมจริง เป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครก็คาดหวังจากการรับชมทีวี และวันนี้ LG ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การรับชมให้ดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ด้วยทีวีใหม่ล่าสุด LG NanoCell 4K และ NanoCell Real 8K ที่ไม่ได้เป็นแค่ทีวีธรรมดา แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยี NanoCell ที่แสดงเฉดสีได้หลากหลายโทน สามารถแสดงสีสันได้สมจริงเหมือนต้นฉบับ และยังควบคุมแสงและความดำได้ดีกว่า ด้วยการวางหลอดไฟแบบ Full Array ทั้งยังเพิ่มมุมมองการรับชมให้กว้าง เห็นสีที่ชัดเจนไม่ผิดเพี้ยนในทุกองศา แสดงภาพและเสียงด้วยระบบ Dolby Vision และ Dolby Atmos ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ผลิตภาพยนตร์ทั่วโลก ควบคุมด้วยชิปประมวลผล Alpha 9 และ 7 ที่พัฒนามาสู่เจเนอเรชันที่ 3 ช่วยให้ทีวีแสดงภาพได้คมชัดสมจริง และกระจายเสียงไปหาผู้ชมได้อย่างชัดเจน ปรับคุณภาพเสียงให้เข้ากับเนื้อหาที่รับชมอย่างแท้จริง ช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับชมสื่อต่างๆบนทีวีได้อย่างน่าประทับใจ ในส่วนของการดีไซน์รูปลักษณ์ก็ลงตัวด้วย Nano Bezel ที่ออกแบบขอบจอให้มีความบางเป็นพิเศษ เพิ่มความหรูหราให้กับพื้นที่ในบ้าน ราวกับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สะดุดตาอีกชิ้นหนึ่ง ด้านการใช้งานก็ง่าย เพราะมี Magic Remote ที่เป็น pointer เหมือนเมาส์ไร้สาย เข้าถึงสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว และยังสนุกเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น หรือจะใช้คำสั่งเสียงด้วยภาษาไทยในการค้นหารายการทีวีและภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังรองรับการแชร์หน้าจอจากสมาร์ทโฟน ได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยเฉพาะแอปใหม่อย่าง Apple TV ที่แค่ล็อกอินบัญชี Apple ก็สามารถรับชมได้เลย ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์พ่วงอีกต่อไป และทั้งหมดนี้คือจุดเด่นของทีวี LG NanoCell ทีวีที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับการรับชมของคุณ